โอกาสที่หายไปกับความลังเลของเล่าเปียว สวัสดีครับ คุณเคยมีช่วงเวลาหนึ่งไหม ที่ใจเรารู้ว่าต้องทำแต่กลับยืนเฉย ปล่อยให้โอกาสเดินผ่านไป วันนี้ผมอยากชวนคุณมาฟังเรื่องของชายผู้หนึ่ง ที่ไม่ได้พ่ายแพ้เพราะศัตรู แต่พ่ายแพ้เพราะหัวใจที่ไม่เด็ดขาดของตัวเอง เขาคือ เล่าเปียว เจ้าผู้ครองเมืองเกงจิ๋ว เมืองที่ตั้งอยู่บนทำเลสำคัญในยุทธจักร เล่าเปียวเป็นคนใจดี สุภาพ และรักความสงบ แต่เพราะรักความสงบมากเกินไป เขามักลังเลเวลาต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ เมื่อเล่าปี่มาขอให้รวมพลังต้านศัตรูร่วมกัน เล่าเปียวลังเล รอจนกว่าทุกอย่างจะชัด รอจนกว่าจะมั่นใจว่าคนอื่นจะพอใจ สุดท้าย เวลาที่ดีที่สุดในการตัดสินใจ ก็หลุดลอยไป ไม่นาน เมืองเกงจิ๋วก็อ่อนแรง ถูกตีแตก และเล่าเปียวจากไป พร้อมกับความรู้สึกเสียดายที่สายเกินไป ในวันนี้ เราเองก็อาจเคยยืนอยู่หน้าประตูของโอกาส บางทีเป็นงานที่อยากทำ ความสัมพันธ์ที่อยากเริ่ม หรือความฝันที่อยากก้าวไปหา แต่เราบอกตัวเองว่า เดี๋ยวก่อน ขอให้พร้อมกว่านี้ก่อน และในระหว่างที่เรารอ โอกาสก็เดินผ่านเราไปเงียบๆ บางครั้ง การลังเลก็เกิดจากความกลัว กลัวทำผิด กลัวไม่สมบูรณ์ กลัวเสียหน้า แต่สิ่งที่เราไม่ค่อยได้คิดคือ การไม่ตัดสินใจ ก็อาจเป็นการตัดสินใจที่ทำให้เราเสียใจในวันข้างหน้า ลองถามตัวเองว่า ตอนนี้มีเรื่องอะไรที่เราอยากทำแต่ยังรออยู่ และถ้าเราไม่รออีกแล้ว จะเป็นยังไง เพราะโอกาสมักไม่เคยรอให้เราพร้อมที่สุด และบางครั้ง ความกล้าจะเกิดขึ้น หลังจากที่เราเริ่ม ไม่ใช่ก่อนเริ่ม ชวนคิด ในชีวิตคุณเคยมีโอกาสไหนไหม ที่ยังคิดถึงจนวันนี้ สุดท้าย คนที่ลังเลนานเกินไป อาจเสียใจนานกว่า ถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณอยากลองเชื่อในหัวใจตัวเองมากขึ้นอีกนิด ฝากกดติดตาม birdlife เพื่อครั้งหน้า เราจะเดินไปด้วยกันในวันที่กล้ามากกว่าเดิม